ราชการจังหวัดยะลานะครับคุณวิชัย เริงเริงคุณวิทย์คุณยานวัฒน์คุณสุภาพกสิวงศ์ ราศีราศี ที่ถวายสังฆทานนะครับในช่วงนี้ท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางถึงกันแล้วเสริญคุณของพระรัตนตรัยเป็นทำนองสรธัญญา ผู้มีศรัทธา
ในพระรัตนตรัย
ในพระนามเธอ ยะ ติสรเนนะสห ปัญ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตักบาตรแด่พระสงฆ์ หนึ่งพัน รูป ถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ตักบาตรเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็เรียนเชิญท่านสาธุชนทั้งหลายนะครับบำเพ็ญ นะครับด้วยการถวายสังฆทานและก็ตักบาตรแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงต่อไปขอบพระคุณครับ
วันเวลาที่มีคุณค่าคือวันเวลาที่เราใช้ในการสร้างความดี และการที่เราจะสร้างความดีได้จำนวนขึ้นนะครับการตักบาตร หนึ่งพัน รูป